ครับวันนี้ผมก็พามาสัมภาษณ์นะครับ วันนี้ก็ผมก็เป็นแขกรับเชิญของเสือหลงตลาดนะครับ มาสัมภาษณ์นะครับ เจ้าของตลาดนัดนะครับ ที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ทางขึ้นช่องตะโกนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ เลยวงเวียนมาแล้วเนี่ยก็จะมาเจอตลาดโคคานนะครับ อยู่ติดเซเว่นนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าของตลาดนะครับ เสี่ยนุนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ปีใหม่นี้ให้เสี่ยนุอวยพรให้กับลูกค้าแล้วก็แม่ค้าในตลาดหน่อยครับ
ครับผมก็ขอให้แม่ค้าค้าขายร่ำรวยนะครับขอให้มีเงินมีทองใช้ตลอดปีครับผม ก็ปีใหม่นี้ก็คนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วครับรถก็เริ่มติดแล้วครับ
ปีใหม่
คนก็เริ่มแวะมาจับจ่ายใช้สอยกันคึกคักเลยครับ
ครับผมตรงนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ7 ปีถึง8 ปีแล้วครับ
7 ปี 8 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีความคืบหน้าเยอะนะครับ เมื่อก่อนตลาดนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ แล้วก็คือพูดง่ายๆยังเป็นลานดินอยู่นะครับ แล้วก็ได้บริหารงานของเสี่ยนุเนี่ยนะครับ ได้ทำตลาดนี้ให้เกิด3สอขึ้นมานะครับ คือสะดวกสะอาดสบายนะครับ ก็อันนี้ก็คือเสี่ยนุนะครับ ก็ทิ้งท้ายหน่อยนะครับอวยพรให้กับทุกคนแล้วกันแล้วครับ
ครับก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัย จับจ่ายใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอภาษาอีสานแน่
เอานะครับว่ามีอย่างหลายนะครับ ฝากติดตามเนี่ยนะครับ ช่องเสือหลงตลาดเด้อพี่น้อง
แล้วช่องเซียนุแล้วช่อง
ช่องอันแล้วก็ซ่องผมนะครับซ่องทวีศักดิ์พยงน้อยเป็นหน้า Facebook ธรรมดานะครับ แล้วก็ฝากตลาดโคคานนะครับ ของเชียนุบริหารทีมงาน โดยเชียนุผมบอกเลยว่ามานี่บ่ผิดหวังครับ สะอาดสะดวกสบายแน่นอนครับผม
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
ก็ได้ข่าวว่า จะลดค่าตลาดให้ใช่ไหมครับปีใหม่ ใช่ไหม
ยังครับวันนี้จับฉลากกันอยู่ครับ
เอาวันมีจับฉลาก
นี่จับฉลากครับ
ครับนี่ครับ
ใช่ไหมจับ
เดี๋ยวผม
จับฉลาก
ฉลากลด
จับฉลากครับ
อยู่นะครับครับผม
เขาเรียกว่าลดค่าตลาดเหรอหรือว่า
จับฉลากแม่ค้าครับ
เป็นจับฉลากเพื่อ
อ๋อ
ให้ของขวัญแม่ค้าครับ
อ๋อ ขายดีพอย่าย
ก็ได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่เนาะไปเรื่อยๆขายทุกวันเช้าเย็นตอนเช้ามาไหมครับเนี่ย
มาจ้ะ
มาเนาะ
ขายทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
ว่า
นี่เยอะนี่เยอะ
มีเยอะเลยเหรอ
นี่
อ๋อนี่เยอะ
เป็นนี่เยอะ
อีกครั้งหนึ่งนี่เยอะก็เลยต้องดิ้นรนใช่ไหม
นี่เยอะต้องออกเช้าและเย็น
กับป๋าใช้เงินเยอะอะ <laughs> นะอยากมีก็ต้องดิ้นรน
เรามีงวดรถเราก็ต้องดิ้นรน สู้ต่อไปให้มันหมด
อืม ใช่มีงวดรถ โอเคขอบคุณมากครับ ตอนนี้จะเป็นโซนผักนะครับ ตลาดโคกคานตลาดชุมชนนะครับพืชผักก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ขออนุญาตทายเลยนะครับเด้อ
เฮ็ดกับพี่เด้อ
ปาดอันนี้ยังนี่
เฮ็ดนางฟ้าเฮ็ดขอนจ้า
อุ้ยในเห็ดขอนอยู่ไหน
นี่ครับ
นี่บ่อุ้ยโลจักบาทครับเนี่ย
อันนี้120จ้ะ อันนี้ครึ่งโล60
120
บาท
ครึ่งเป็นเห็ดขอนเอาไปทำแนวไหน
แกงเลี่ยงจ้ะ
ไปทำแกงเลียง
ใส่หน่อไม้ใส่ผักหวาน
โอ้ยเนี่ย เห็ดขอนเอาไปตำป่นได้บ่
ได้
ได้อยู่บ่ นี่ครับเห็ดขอน60 บาท นี่ครับก็ มันจะอันนี้ได้มาเรื่อยๆเหรอครับหรือว่ายังไง
จ้ะ
คือมันเป็นฟาร์มหรือว่าเป็นฟาร์มแล้วเขาเพาะเองได้
เป็นฟาร์มจ้ะ จ้ะ ลูกสาวทำจ้ะ
ลูกสาวทำอยู่ที่โคคัน
อยู่ป้อมตำรวจโคกลางจ้ะ
อ๋อ
สาวทำอยู่ข้างล่าง
อ๋ออ่ะก็มาหาได้นะ
เขาเฮ็ดโรงใหญ่อยู่หัน7-8 โรง
เป็นโรงใหญ่เลยใช่ไหม
จ้ะ
ป้าติโท
7-8 โรงของเขา
คือเฮ็ดได้เนาะปกติหาได้แต่ตามป่าเนาะ อันนี้โรตีสายไหมใช่ไหม
โรตีไอ้นี่ครับ
<laughs> โรตีธรรมดา
ธรรมดาครับผม
โอเค
ตีใส่ไข่นี่นะครับ
ได้ครับ วันนี้คึกคักเป็นพิเศษ
ครับผมพิเศษครับพิเศษ
วันนี้ ลูกหลานกลับบ้านเนาะ
ครับครับ
โอเค
วันนี้คนเยอะใกล้ๆปีใหม่แล้ว
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับ อาจจะมีก็จะมีปลาสดอะไรพวกนี้ ทำไมองุ่นสวยจังครับพี่ องุ่นได้มาจากไหนเอ่ย องุ่นทำไมสวยจังเลย
ได้มาจากตลาดไทยค่ะ
องุ่นนอกปะเนี่ย อ๋อโอเคครับที่โคคัน60 บาทไม่แพงไม่แพง เป็นยังไงแน่คือ
เงียบ
ทำไมนั่งเงียบ ลูกค้ายังไม่มา
จ้า
ยังไม่มาเนาะ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย มีอย่างแน่ยาย
ลาบปลาลาบหมูจ้า
อ๋อมีลาบปลาลาบหมู
มีออบปูด้วย
มีอ่อมปูด้วยเนาะ เฮ็ดเองป่ะครับ
จ้า
บ้านอยู่นี่เลยบ้านอยู่นี่อ๋อ นี่เนาะเขามีตลาดให้เนาะตลาดเริ่มใหญ่นะเนี่ย ตลาดใหญ่มาก แม่ค้าสนุกขายไม่ดีแต่ก็สนุก <laughs> จับฉลากหรือยังครับเนี่ย ยังไม่ได้จับเลยบ่ รางวัลใหญ่คือรางวัลอะไรครับ ที่นอนเนี่ย เอาทองแน่ทอง บอกเสียนุเอาทองมาจับหน่อย เสียนุไม่ยอมเอาทองมาเลย
สบายให้
มีอะไรฝากถึงเสียนุไหม
ปีหน้าขอเป็นทอง หน้าขอเป็นทองนะจ๊ะเสียนุ
เดี๋ยวเสียนุเล่าสิเบิงเอง
เจ๊เจกับเจ๊นางบอกค่ะ
ครับ
อ้าวเขากินตีป่ะอุ้ยนี่กินไวน์กินเบียร์กินตาโตสามอย่างเลยมั้ยเนี่ย
นี่แหละครับตลาดสีสันตลาดชุมชนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
สามอ่ะสามอ่ะ
โอ้ยปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อนอะไรปลาช่อนเลี้ยง ปลาช่อนเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงเนาะ ตัวใหญ่แท้ อ๋อ ตัวกิโลเนี่ย โลละเท่าไหร่นี่ครับ โอ้ คนไหนแม่ค้าเนี่ย
เมดนี่
เมื่อนี่เลยป่ะโอ้ยขายดีเนาะก็เลยมีหลายคนเนาะ
ต้องซอยกัน
เสือลงดง
ถ้าบ้านเท่ากับเสือลงโคก
นะ เสือลงโคก
เสือลงโคก
บอกผมหน่อยวันนี้ขายได้ หลักหมื่นไหมฮะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่
ชิ้นละ10 บาท
<laughs> ชิ้นละ10 บาทไม่ถึงเหรอ
แม่10 บาทขายแบบแบ่งกันกินนะคะ
อาศัยขายทุกวัน
แม่ค่ะ
ขายดีบอกให้เสียนุเขาลดค่าตลาดหน่อย เสียนุบอกของเสียนุใช่ไหม
ของสนุก
ไหนนินทาเสียนุให้ฟังหน่อย
ไม่มีอะไรนินทานน่ารัก
น่ารัก เดี๋ยวเสียนุเขามาดูแล้วเนี่ยเขากดติดตามไปแล้วเมื่อกี้นี้
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะจับฉลากเนี่ย
ใช่ค่ะเตรียมไว้แล้วนะ
เป็นอะไรนะรางวัลที่หนึ่งผ้าห่ม
ไม่รู้เลยไม่มีเวลาเดินไปดูเขา
แม่ค้าเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
เอาแต่เบียร์ก็พอเอาไม่ใช่
มา
ไทเกอร์ลอส Market เสือหลงตลาด
เดี๋ยวนะภาษาอังกฤษว่าไงนะ Tiger Lost Market
โตเลน เออไทเกอร์ลอส Market
มีความสุขเนาะ
เอาตรงๆเนาะ ตลาดนี้มวน
ฮะ
มวน ม้วนแล้วมันขายอะไรมันเริ่มม้วน
เออ
คนหลายแต่ว่าคน เอาไปชิมได้เลยน่ะ กรอบๆน่ะ
อันนี้เหรอ
ทำเองกับมือ ทำเองกับมือทอดเด้อ
ไม่ได้บังคับแต่ว่า
มึงอย่าซื้อหัวเถอะ
ซื้อกันเลย
บางนาร้านกูอยู่ขายของ
อันนี้ขายอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปจับฉลากของเขาไหมครับเนี่ย ไม่ได้จับเหรอ
ไม่มีเบียร์ก็เลยไม่จับฉลาก
นั่นไง อันนี้ของ เฮ็ดเองหมดเลยป่ะ ถามจริง ทำเองหมดเลยเหรอ เก่งแท้
มีลูกสาวนำค่ะ
มีลูกสาวนำบ่ ไหนลูกทางนี้ลูกสาว อันนี้ก็ลูกสาวคือลูกสาวหลายแท้ <laughs> ครับตัวนี้จะเป็น พวกปลาส้มนะครับแหนมส้มแหนมส้มเป็นบ่ แหนมส้มแล้วก็จะเป็นอันนี้ปลาอะไรนะ ปลาตะเพียนไร้ก้างแล้วก็มีบักหอยเนาะ อ๋อ บักหอยนี่เอามาจากไหนเป็นฟาร์ม เลี้ยงเองป่ะ หรือจากเขื่อนห้วยยาง
อันนี้จะเกิดตัวอย่าง
ป๋าตีโถ เราไปรับเขามาบ่
ก็อันนี้ลูกสาวหามาให้
มาหามาให้บ่ลูกสาวคือขยันแท้
ได้
ไปเรื่อยๆเนาะยายเนาะ บ้านเราอยู่นี่ ค่าตลาดแพงไหม
ฮะ
ค่าตลาดแพงไหมค่าที่วางเนี่ย
ก็ไม่แพง
ไม่แพงใช่ไหม ประมาณเท่าไหร่ บอกไม่ได้
20-30แค่นี้
20-30เหรอครับหลอดไฟเก็บไหม เขาเก็บปะ
ราคานั้นแหละ
อ๋อ20-30 บาทเองเนาะเออค่าตลาดไม่แพงนะเป็นตลาดชุมชนนะครับขอบคุณนะครับ อุ้ยบอกแตงโมเอาแบบบอกแตงโมไปกินไหมลูก
แตงโมจ้า3 ลูก 50จ้า
เราต้องหิ้ว สุดนู่นแล้วก็เราต้องหิ้วมานี่ แต่ป้าเขาบอกว่าฝากไว้ได้นะ
ได้ค่ะฝากไว้ได้
อันนี้แตงโมมาจากไหนครับเนี่ย
สวนเองค่ะ
สวนเองเหรอ คือเอาลูกน้อยมาลูกใหญ่ไปไหน
ลูกใหญ่ไปหมดแล้วพี่
ลูกใหญ่ก็ไปขายส่งหมดใช่ไหม เอาลูกน้อยมาให้ขายให้เรา <laughs> นี่
นี่แหละพอดี
อันนี้นี่คือ3 ลูก 50 บาท
ใช่ค่ะอันนี้ถุงละ20
เหรอ
บาท
อันนี้ถุงละ20 บาท เอาแตงโมไปกินหน่อย
แล้วรถจอดอยู่ไหนขึ้นให้ก็ได้ค่ะ
แล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เอา3 ลูกได้เยอะมันจะแดงไหมฮึ
แดงค่ะแดง
แดงใช่ไหม อ้าว สวนอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านเช่าสมบูรณ์ค่ะ
บ้านทรัพย์สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ตอนนี้พุทราหมดไปแล้วครับ
อ๋อพุทราขายดี
พุทราสามรสหมดแล้ว
ขายส่งไหมครับ
ขายตอนนี้มันออกมาเยอะครับ
อ๋อตอนนี้มันออก
ขายส่งอยู่
อ๋อ
พุทราถามรสผมตอนเช้าผมฉีดนมทุกวัน โรงเรียนเนี่ย รสชาติจะดีมากเลย เนี่ยพุทรามีหลายเจ้าแต่ของผมจะขายหมดก่อนเขาเลย
เขาจะหวานใช่ไหม ป้าแล้วเหรอยาย
จ้า
อ้าว เอาขายพรุ่งนี้ต่อ
จ้า
<laughs> ต้องแบบว่าใช้ความเย็นใช่ไหม
จ้านี่ผักปลูกเองบ่เสียง่ายดอกลูก
ก็ผ้า อ๋อมันบ่เสียเนาะมือก็ขายต่อแม่นบ่ยาย
จ้าจ้าจ้า
อ๋อเก็บและบ่เมื่อและบ่
เก็บตัวบ่มีไผเฮ็ดเลี้ยงเฮ็ดง่ายจ้ะ
<laughs> มืออนสิขายดีมืออน
พี่
ลูกหลานมาเนาะ
พี่
เป็นกุ้งเนาะมาซื้อตรงนี้ได้เลย ใครคิดว่าตลาดชุมชนจะไม่มีกุ้งมีกุ้งนะเนี่ย เดี๋ยวไอ้นี้มาเฝ้าร้านหรือมาอะไรใครแม่ค้าเนี่ย
อันนี้80 บาทจ้าโอ้อันใหญ่ แม่ลืมเอาไอ้ กลับไปเอาเลย
กลับไปชลบุรีแล้วนะ
อันนี้ดอกแดงเลยค่ะ นี่ไปเอง6 บาท มีราคาเขียน ค่ะอันละ10 บาทจ้ะ
125 บาท
ไปเรื่อยๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะทำตัวแบบสบายๆเลยค่ะ
ไปเรื่อยๆฮะ ผม น่าจะไม่อยู่ครับกลัวเมา <laughs>